I used to have a simple life.
ฉันใช้ชีวิตแบบเรียบ ง่าย
Whatever needed doing round the farm, I'd do it.
วันๆก็อยู่แต่ที่ฟาร์มเพื่อดูแลมัน
Being the eldest son,
การเป็นลูกชายคนโต เนี่ย
it's tough.
มันช่างยากลำบากจริงๆเลยนะ
But at least we had a living,
แต่อย่างน้อยเราก็ มีที่อยู่
and our plates were never empty.
และจานอาหารของเราก็ไม่ว่างเปล่าเรามีอาหารกิน
Then,
จน กระทั่ง
the war came.
สงครามมาถึง
I lost everything overnight.
ฉันสูญเสียทุกๆอย่างในคืนนั้น
The last thing I remember is Father pushing me away,
สิ่งสุดท้ายที่ ฉันจำได้คือพ่อของฉันตะโกนบอกว่าให้ฉันวิ่งหนีไป
yelling for me to run, to live.
เพื่อเอาชีวิตรอด
At first, I didn't know what to do.
ตอนแรกฉันไม่รู้ว่าฉันควรจะทำยังไง
Then, I remembered
แต่ฉันจำได้อย่าง หนึ่ง
a story my mother once told me.
เรื่องเล่าที่แม่ของฉันเคยเล่าให้ ฟัง
A story about my uncle,
เรื่องราวเกี่ยวกับลุงของฉันโลดัน
Yordan. He made a modest fortune up north,
เขาอาศัยอยู่ตอนเหนือในหมู่บ้าน
in a peaceful valley
ที่สงบสุขและ ห่างไกลจากสงคราม
far away from the war. For weeks I held on to that thought,
ฉันใช้เวลา เป็นสัปดาห์เพื่อไปที่นั่น
until the valley from my mother's stories.
ไปที่ที่แม่ของฉันเคยเล่าให้ฟัง
I could see it.
และฉันก็ได้เห็นมัน
This is where I can start a new life.
ที่นี่แหละ ที่ที่ฉันจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Medieval Dynasty เกมเอาชีวิตรอดที่ต้องเอาชีวิตรอดในยุคกลางกันนะเดี๋ยวตอนนี้เราไปทำ quest ก่อนดีกว่าภาพสวยมากนะเกมนี้บอกเลยค่อนข้างสวยนี่ขนาดปรับแบบว่าไม่ได้สูงสุดนะเนี่ยถ้าปรับมากกว่านี้อาจจะแหลกได้นะเอ้ยนี่ไงคนนี้เราต้องมารับ quest กับคนนี้นะชื่อยูนิโกส quest ของเรา quest แรกของเราเลยสวัสดียูนิโกสคนนี้อายุ50นะชื่อยูนิโกสดูดวงตาคู่นั้นสิฉันคิดว่าฉันจะไม่ได้เห็นมันอีกแล้วนะดวงตาสีฟ้าเหมือนกับท้องฟ้าและมีสีดำเหมือนกับถ่าน คุณสบายดีหรือเปล่านะคุณดูเหมือนคนที่กำลังเห็นผีอยู่นะอ๋อฉันสบายดีนะแต่ดวงตาของนายนะเหมือนกับเขาจริงๆนะขอโทษนะคุณจำฉันสลับกับใครหรือเปล่านะฉันเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกนะฉันมีชื่อว่าลาซิเมียนะลูกของวันด้าเหรอแล้วก็เป็นหลานของโรดันสินะอะไรนะคุณรู้จักแม่ของฉันด้วยเหรอก็ไม่เชิงหรอกนะฉันรู้จักเธอแต่เราไม่เคยเจอกันมาก่อนอ่ะฉันคิดว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจนะเดี๋ยวก่อนนะฉันรู้จักเธอเหรอเธอสบายดีหรือเปล่านะฉันก็หวังว่าแบบนั้นนะแต่ฉันสูญเสียพ่อแม่ไปทั้งคู่ในสงครามนะโอ้แย่ชะมัดเลยอะไม่มีใครอยากจะสูญเสียคนรักในอายุที่ยังน้อยแบบนี้หรอกฉันโอเคพวกเขาตายไปแล้วนะแต่ฉันยังมีชีวิตรอดอยู่ฉันต้องใช้ชีวิตรอดต่อไปแผนของฉันก็คือว่าฉันจะมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่น่ะนายดูเป็นผู้ใหญ่มากเลยนะฉันมั่นใจได้เลยว่าถ้าพ่อแม่ได้ยินที่นายพูดเนี่ยเขาคงจะภูมิใจแน่นอนคุณบอกว่าคุณรู้จักลุงของฉันเหรอโรดันน่ะฉันมาที่นี่เพื่อตามหาเขานะ โอ้ลอซิเมียฉันคงต้องบอกข่าวร้ายกับนายนะลูกของนายนะเพิ่งจากเราไปเมื่อ3 ปีที่แล้วนะฉันเข้าใจดีว่านายรู้สึกยังไงอ่ะเขาเป็นเพื่อนรักของฉันเอง ถ้างั้นฉันก็คงตัวคนเดียวแล้วสินะ อย่าพูดอย่างนั้นสิมองมาที่ฉันสิที่หมู่บ้านนี้มีแต่คนจิตใจดีนะถ้านายต้องการอะไรนายสามารถบอกพวกเขาได้นะ แล้วฉันควรจะทำอะไรดีตอนนี้อ่ะ นายสามารถเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่นี่ได้นะนายสามารถสร้างบ้านสร้างฟาร์มแล้วก็สร้างทุกๆอย่างที่นายอยากจะสร้างเลยสร้างเป็นหมู่บ้านเลยก็ได้นะนี่เกมนี้เราสามารถสร้างหมู่บ้านได้นะ แล้วมันฟรีหรือเปล่าล่ะ มันไม่ฟรี <laughs> มันไม่ฟรีอยู่แล้ว มันไม่ฟรีหรอกนะเราต้องจ่ายภาษีให้พระราชาทุกๆปีนะแต่นายก็ห้ามทำผิดกฎด้วยนะไม่งั้นมันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีแน่นอนฟังดูสุดยอดไปเลยนะหมู่บ้านนี้ค่อนข้างสวยดี และฉันคิดว่าฉันจะอยู่ที่นี่แหละ ดีใจด้วยที่ได้ยินแบบนั้น นายสามารถไปหาพวกวัตถุดิบต่างๆบนพื้นที่แห่งนี้ได้เลยนะสามารถเก็บพวกหินพวกไม้เพื่อจะทำของแล้วก็สามารถคราฟพวกขวานมาได้ด้วยนะ สามารถคราฟขวานเพื่อมาตัดไม้แล้วก็สร้างเป็นค้อนเพื่อจะมาสร้างบ้านได้นะถ้านายสร้างบ้านเสร็จแล้วกลับมาที่กอโทเวียนะมาหาภรรยาของฉัน ฟังดูเป็นแผนที่ดีนะ โอเคนี่รับ quest มาแล้ว quest แรกของเราก็คือการสร้างบ้านนะเดี๋ยวเราต้องไปหาไม้แล้วก็หาหินมาสร้างขวานเราจะได้สร้างบ้านได้ โอเคเลยครับป่ะเราไปหาหินกันดีกว่าหาหินหาไม้ตรงนี้ก็มีไม้นี่เก็บก่อนเก็บไม้ไปสร้างบ้านนะครับนี่โอเคหาหินด้วยหาหินด้วยเราต้องการหิน2ก้อนมาสร้างขวานนี่ไงเจอหินแล้วเก็บหินก้อนนี่ อันนี้ด้วยโอเคแล้วก็ไม้อีก2อันเก็บตรงนี้โอเคตอนนี้เราได้ของครบแล้วนะเดี๋ยวเราต้องมาสร้างขวานกัน กดนี่มาเลยสร้างขวานก่อนตัดไม้แถวนี้แหละตัดแถวนี้ได้ไหม <laughs> ตัดแถวนี้เลยแล้วกันนะตัดไม้แถวนี้แหละเราต้องตัดไม้5ต้นแล้วก็สร้างเป็นค้อนแล้วก็ต้องไปเก็บฟางข้าวด้วยเอามาสร้างหลังคาบ้านเกมนี้นี่เราแบกของได้น้อยมากเลยนะถ้าเราตัดไม้ไป5ต้นนี่คือแบบแบกไม่ไหวแน่นอนแบกไม่หมดแน่นอนบอกเลยแต่เราจะตัดแถวๆนี้ไว้นะเราจะทิ้งไว้แถวนี้เลย เก็บไม้พวกนี้ก่อนเนี่ยเก็บแค่นิดเดียวนี่คือตัวหนักแล้วนะนี่น้ำหนักที่เรามีได้ตอนนี้คือ35กิโลนะแต่เราแบกอยู่19โลแต่เก็บไม้นิดนึงนี่คือแบบเต็มตัวบอกเลยอันนี้เก็บมาปุ๊บปุ๊บโอเค นี่โอเคเรียบร้อยต้นที่5เสร็จเรียบร้อยแล้วมาตัดไม้กันเลยดีกว่าโอเคแค่นี้ก็จะเต็มแล้วเนี่ยนี่ไงหนักแล้วแค่นี้ตัวผมก็หนักแล้วครับโอ้ไม่ไหว <laughs> แบกของไม่ไหวนะเนี่ยตัวเราเนี่ยเดี๋ยวเราคาบค้อนก่อนแล้วกันนะแบกของไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเราเก็บแล้วก็เอามาทิ้งกองไว้นะไม้นี่เต็มตัวแล้วเนี่ยตอนนี้เราต้องทิ้งก่อน ทิ้งไม้ไปสักทิ้งไปให้หมดเลย <laughs> ทิ้งไปหมดเลยแล้วกันนะเดี๋ยวตัดไม้ตรงนี้ก่อนเอาไม้ตรงนี้มาด้วยเดี๋ยวเราจะไปกองรวมกันให้หมดนะ โอเคนี่ level up แล้ว เรา level up แล้วขออัพเวลก่อนแล้วกันอัพเวลอันนี้เดี๋ยวเราจะอัพอันนี้ก่อนนะมันจะได้ EXP มากขึ้นเวลาเราตัดไม้ได้มากขึ้น5เปอร์นะอันนี้อัพมาเลยอัพมา1ขั้นโอเคแล้วก็เก็บไม้นี้ ปึ๊บเราก็ต้องทิ้ง <laughs> ตัวโคตรหนักอะแบกไม่ไหวเลยเนี่ยไม้โคตรใหญ่บอกเลยว่าไม้หนักมากเราต้องทิ้งไปก่อน14ไหมทิ้งไป14แล้วกันนะโอเคเรียบร้อยตอนนี้เดี๋ยวเราต้องเก็บฟางด้วยนี่ไงต้นฟางเก็บก่อนใช่ไหมเอ้าไม่ใช่เหรอ เอ้าต้นฟางอยู่ไหนเนี่ย จำได้ว่าต้นฟางมันอยู่ริมน้ำนะนู่นตรงนั้นมีฟางอยู่ด้วยเดี๋ยวเราวิ่งไป เก็บฟางเราจำได้ว่าแถวๆนี้มันจะมีของให้เราเก็บนะ มีหรือเปล่าอ่ะ จำได้ว่ามันมีขวานให้เราอ่ะตรงนี้อ่ะมีไหมเนี่ย <laughs> มันจะมีหรือเปล่าเนี่ยหรือว่ามันซุ่มเกิดก็ไม่รู้นะตอนที่เราเคยเล่นในไลฟ์สดมันมีอยู่แถวนี้อ่ะ อาจจะสุ่มเกิดมั้งน่าจะไม่มีอ่ะเดี๋ยวเราเก็บฟางก่อนเก็บมา32อันครับจะเอาไปสร้างบ้านเฮ้ยตอนนี้อัพเวลอีกแล้ว เราเวล32แล้วเอ้ย <laughs> ไม่ใช่เวล32ดิเวล2ครับเวล2เอาไม่ใช่เวล2หรออ๋อเราเวลอันนี้เวลมันแยกประเภทด้วยนะมีทั้งหมด6ประเภทเนี่ยมีเวลเกี่ยวกับพวกการตัดไม้อะไรพวกนี้มีการล่าสัตว์ทำฟาร์มแล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาเรียกว่าความสัมพันธ์ประมาณนั้นเวลาเราคุยกับพวก NPC มากๆมันจะเพิ่มเวลตรงนี้ได้นะแล้วก็อันนี้เป็นค่า Survival แล้วก็อันนี้คือ ค่าการ craft ของนะเดี๋ยวเราอัพอันนี้ก่อนเราอัพเหมือนเดิมนะก็คือเพิ่ม EP มากขึ้น 5% นี่อัพไปโอเคเรียบร้อยแล้วก็เก็บต่อ โอเคตอนนี้เราครบแล้วนะ สร้างบ้านได้แล้วไปเราไปสร้างบ้านกันก่อนคิดว่าเราจะสร้างบ้านแถวๆนี้นะเนี่ยตรงเนี้ยพื้นที่ตรงนี้มันค่อนข้างจะโล่งนะในอนาคตเราอาจจะสร้างเป็นหมู่บ้านอะไรพวกนี้ได้เดี๋ยวเราจะไปสร้างตรงนี้กันดีกว่านะมันโล่งดี ไปเลยครับวิ่งไปวิ่งไกลด้วย <laughs> บ้านที่เราจะไปสร้างนี่ก็ไกลจากหมู่บ้านเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ <laughs> หมู่บ้านอยู่นี่เลยนะไกลมากเหมือนกันนะเนี่ยแต่เราอยากได้พื้นที่โล่งๆไงเราก็เลยแบบจำเป็นต้องเดินไกลหน่อยนี่ตรงนี้แหละที่เราจะมาสร้างบ้านกัน เราต้องสร้างนี้ก่อนนี่สร้างบ้านหลังแรกของเรานะต้องการไม้6ท่อนเดี๋ยวเราตัดไม้ก่อนตัดไม้มาสร้างบ้านก่อนครับนี่โอเคเรียบร้อยตอนนี้สร้างบ้านได้แล้วนะ อันนี้มันสร้างได้ไหมอะอันนี้เราสร้างไม่ได้นะมันต้องการค่าเทคโนโลยี250ก้อนอะยังสร้างไม่ได้สร้างได้แค่อันนี้นะเราเอาบ้านติดถนนก็ได้มั้งเดี๋ยววางบ้านไว้สักประมาณตรงนี้แล้วกันนะนี่โอเคสร้างบ้านริมถนนเลยเนี่ยบ้านเราอยู่ติดถนนมาก <laughs> ที่ดินแพงแน่นอนตรงนี้บ้านติดถนนเนี่ยเดี๋ยวเราต้องเอาไม้มาตอกนะนี่ตอกอย่างนี้ จะสร้างบ้านแต่เราทิ้งไม้ไว้เยอะมากเลยนะเราทิ้งไม้ไว้ตรงไอ้หน้าหมู่บ้านไว้เยอะมากเลยแต่เดี๋ยวเราตัดแถวนี้เอาก็ได้มั้งเดี๋ยวตัดแถวนี้เอานี่แหละตัดไม้ให้หมดจะถางป่าให้หมดเลยเราจะมาสร้างบ้านของเราแค่นี้พอไหมเนี่ย2ต้นเอ้ยโอเคล้มแล้วนึกว่าต้นไม้จะไม่ล้มซะอีกเดี๋ยวเราไปตัดต้นนี้ก่อนแล้วกัน นี่ขอตัดต้นไม้หน่อยนะครับได้มา8อันแล้วนะน่าจะพอแล้วแหละคิดว่า8อันน่าจะพอนะ เอามาสร้างบ้านก่อนกดผิดกดผิด <laughs> ปุ่มนี้คือแบบสับสนมากเกมนี้โอเคนี่สร้างไปเกมนี้คือแบบตอกนานมากตอกบ้านนี่คือแบบใช้เวลาหน่อยเราสามารถปรับแบบว่าอยากให้ตรงไหนเป็นหน้าต่างอะไรเงี้ยสามารถปรับได้หมดเลยนะแต่เราเอาแบบที่มันให้มานี่แหละสวยอยู่แล้วตอนนี้กิ่งไม้เราหมดแล้วอะเดี๋ยวเราไปหากิ่งไม้เพิ่มก่อนนะ กิ่งไม้แถวนี้ก็มีเนี่ยเก็บได้ มีกิ่งไม้ไหมครับแถวนี้นี่ไง อ๋อเสียงกระต่ายโอเคกระต่ายอยากโดนเป็นเนื้อใช่ไหม <laughs> สงสัยกระต่ายอยากจะเป็นเนื้ออาหารให้เราคืนนี้เอ้ยอะไรอะ อ๋อน้ำเราต้องกินน้ำนี่ลืมไปเลยเดี๋ยวเราค่อยไปกินแล้วกันนะตอนนี้เราหิวน้ำครึ่งหลอดแล้วเดี๋ยวค่อยแวะไปกินเก็บไม้มาสร้างบ้านก่อนดีกว่าโอเคไปสร้างบ้านต่อดีกว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วมั้งไม่แน่ใจเหมือนกันแต่คิดว่าน่าจะพอ เอามาสร้างต่อครับนี่เคาะเข้าไปเลย รีบสร้างบ้านให้เสร็จก่อนมืดครับเดี๋ยวเราจะไม่มีที่นอนเอา เรานี่สร้างบ้านเร็วเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> สร้างบ้านแบบภายในวันเดียวก็สร้างเสร็จได้โคตรเก่งเลยนี่โอเคตอนนี้เราขาดท่อนสูงแล้วก็กิ่งไม้อะ ขาดท่อนสูงกับกิ่งไม้เยอะมากเลยเดี๋ยวไปหาเพิ่มก่อนต้องการกิ่งไม้กับท่อนสูงเพิ่มครับอุ้ยใกล้มืดแล้วเหรอ เฮ้ยเพิ่งเริ่มเกมเองนะ <laughs> เพิ่งเริ่มเกมใกล้มืดแล้วเนี่ยรู้สึกว่าแบบพระอาทิตย์ใกล้ตกดินแล้วนะเนี่ยรีบตัดไม้ก่อนเดี๋ยวเราไม่มีบ้านอยู่ตัดไม้มาเยอะเลยนี่เก็บมาก่อนปึ๊บปึ๊บโอเคอันนี้อ่ะเอามาสร้างบ้านใช้ไม้เยอะมากเลยนะในการสร้างบ้านหลังหนึ่งเนี่ยใช้ไม้โคตรเยอะเลยก็อันนี้ด้วยนี่เก็บไม้หมดโอ้เหนื่อยแล้ว <laughs> ตัดไม้จนเหนื่อยเลยเนี่ยโอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปสร้างต่อว่าเราจะเสร็จสมบูรณ์แล้วนี่ต่อเข้าไปปึ๊บโอเคเรียบร้อยได้บ้านหลังแรกของเราแล้วนี่บ้านเราจะมีเตียงให้นะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อนี่ building ที่เราสามารถสร้างได้ทั้งหมดนะตอนเริ่มเกมมาเราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างได้แค่5หลังนะโอเคแต่เราแค่มีหลังเดียวก็พอนะมั้งอันนี้เป็นโกดังเก็บของครับไม่ใช่โกดังเรามันคือแค่หีบเก็บของเฉยๆของที่เรายังไม่ได้ใช้เราจะเก็บไปให้หมดนะโอเคเรียบร้อยนี่มีเตียงด้วยมีเตียงนอนคู่นะแต่เรายังไม่มีคู่ดิ <laughs> มีแค่ตัวคนเดียวครับนอนเตียงเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวตอนนี้เราต้องกลับไปหาภรรยาของยูนิโก้ด้วยนะไปรับ quest ต่อแล้วก็มี quest นี้ด้วยให้เรา set trap วะ set trap กระต่ายนะ trap กระต่ายต้องใช้กิ่งไม้10 อันนะสร้างก่อนแล้วกันนะสร้างให้เสร็จก่อนค่อยกลับไปที่เมืองเดี๋ยวเราต้องหาหินด้วยเราต้องการมาสร้างมีดหินมันหายากจังเลยเนี่ยเฮ้ยหินอยู่ไหนวะเนี่ยหาหินไม่เจออะหินอยู่ไหนครับเนี่ยหาหินไม่เจอเลยเอ้ยอุ้ยเจอสัตว์ด้วยเจอสัตว์แต่มันไม่ทำร้ายเราหรอกนี่มีหินอยู่โอเคเก็บหินก่อนโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราสร้างมีดได้แล้วนะสร้างมีดมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราต้องสร้างกระต่ายด้วยนะไม่ใช่สร้างกระต่ายดิสร้างแท็บกระต่ายนี่สร้างแท็บกระต่ายก่อนเดี๋ยวเอาไปวางไว้ข้างๆบ้านเลยแล้วกันนะวางไว้ตรงนี้เลยข้างๆบ้านเราปล่อยไว้เรื่อยๆเดี๋ยวก็จะมีสัตว์มาติดเองนะพวกกระต่ายเนี่ยโอเคเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้มี quest ให้เราล่าสัตว์ด้วย1ตัวแล้วก็ไปคุยกับภรรยายูนิโกสเดี๋ยวเราวิ่งไปที่เมืองเลยแล้วกันนะถ้าเจอกระต่ายระหว่างทางเราก็จะฆ่าเลยเราจะได้ทำ quest เสร็จนี่ไงเจอแล้วเจอกระต่าย1ตัวแล้วจะหนีไปไหนเจ้ากระต่ายจะหนีไปไหนกระต่ายกลับมาก่อนอ๋อนี่มืดแล้วโอเคมืดแล้วเราต้องเข้านอนนะแต่เรายังไม่นอนหรอกไปล่ากระต่ายก่อนเอ้ยจะหนีไปไหนหนีไปไหนสับเลยนี่เรียบร้อยโหดร้าย <laughs> โหดร้ายสุดๆเลยนะเนี่ยเราเนี่ยสับกระต่ายตั้งแต่เริ่มเกมนี่แล่เนื้อแล่เนื้อแล่เนื้อกระต่ายมากินนี่โอเคเรียบร้อยเสร็จ quest แล้วนะแล้วก็ quest ต่อไปเราก็คือแค่ให้เรารอดผ่านชีวิตไปให้ได้1ฤดูนะแล้วปรับฤดูไว้7วันนะเกมนี้ก็คือว่าถ้าผ่านไป7วันก็จะเปลี่ยนฤดูกาลนะแล้วนี่เมืองเรากลับทางไหนเนี่ยเอ้ยตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะมีซุงด้วยเหรอเอ้ยมีขวานด้วยใครทิ้งไว้เนี่ยเจอของคนเฉยเลยเก็บมาก่อนมีคนทิ้งของไว้ให้เรานะเนี่ยตรงนี้ <laughs> มีของด้วยเราจิกมาเลยเนี่ยแล้วเรากลับหมู่บ้านทางนี้ป่ะโอเคกลับหมู่บ้านทางนี้นะเดี๋ยวเราวิ่งกลับไปคุยกับภรรยายูนิโกสเฮ้ยตรงนี้มีของอีกแล้วมีอะไรไหมมีขวานหินอีกแล้วอะอยากได้ขวานเงินนะมีขวานเงินบ้างไหมเนี่ยอันนี้อะไรคบเพลิงเก็บมาก่อนมีอะไรอีกไหมเนี่ยมันจะมีแค่นี้นะวิ่งไปต่อจะมืดแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องกลับมาบ้านไกลมากเลยเนี่ย <laughs> บ้านเรานี่อยู่ไกลหมู่บ้านมากเลยเฮ้ยเดี๋ยวเรากินน้ำก่อนลืมกินน้ำไปเลยขอกินน้ำหน่อยกินน้ำสักอึก โอเคเรียบร้อยเต็มแล้ว แล้วก็กินอาหารด้วย นี่ตอนเริ่มเกมเขาจะให้อาหารเรามานะเรากินก่อน กินอาหารเยอะมากบอกเลยเกมนี้ เกมนี้นี่คือแบบอดอยากมาจากไหนนะกินทีเป็น10อันเลยนะ <laughs> กินเยอะจัดเลย เดี๋ยวเราวิ่งกลับหมู่บ้านก่อน หมู่บ้านไกลจังเลย หมู่บ้านเราไกลนี่คือแบบกว่าจะวิ่งไปวิ่งกลับนี่คือนานมาก ตัวนี้มีของอีกแล้วนะ มีอะไรไหมครับ มีข้าวเหรอ เก็บข้าวก่อน เจอข้าวเจออะไรระหว่างทางนี่เราเก็บหมดเลยนะเนี่ย มีขวานไหมอะอยากได้ขวานอะอันนี้มีไม้ ไม่มีขวานเหรอ ทำไมโชคร้ายจัง ไม่เจอขวานเลย เฮ้ยไม่มีขวานจริงนะเนี่ย ใช่ไหมเหมือนจะไม่มีขวานนะ ทำไมเราไม่เจอขวานอยากได้ขวานนะอยากได้ขวานที่เป็นขวานทองแดงมันดีมากเลยนะ มันตัดไม้ไวมากแล้วก็แบบทนทานสูงมากเลยนะ แต่เดี๋ยวก็คงเจอ <laughs> คงจะเจอเองนะ ตอนที่เราเล่นไลฟ์สดนี่คือแบบเจอบ่อยมากเลย เจอ 3-4 ด้ามเลยนะขวานเนี่ย อันนี้เรามาถึงหมู่บ้านแล้วภรรยายูนิโกะอยู่ไหนเนี่ย คนนี้หรือเปล่าเนี่ย คนนี้ไงภรรยายูนิโกะนะชื่ออะไรเนี่ย โดบอนเนียก้าเหรอ <laughs> ชื่อมันเรียกยากมากเลย ชื่อแต่ละคนนี่คือแบบเรียกยากมากเลยนะเนี่ย คนนี้อายุ32 สวัสดี มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่านะ สวัสดี คุณคือโดบอนเนียก้า <laughs> ชื่อนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะอ่านถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้อะคุณคือโดบอนนิก้าใช่ไหม ยินดีที่ได้รู้จักนะ ผมชื่อราชิเมียนะ ยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันนะราชิเมีย คุณมาหาฉันทำไมหรอ ยูนิโกะบอกว่าคุณสามารถช่วยฉันได้เกี่ยวกับเรื่องอาหารน่ะ ฉันคงจะต้องการอาหารสำหรับสัปดาห์นี้นะ โอเคนี่ตอนนี้เรารับ quest เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ให้เราทำอะไรเนี่ย ให้เราหาของมาให้เหรอ แต่เราก็มีอยู่แล้วนะ ยูนิโกะเรามีของมาให้นะนี่ เกมนี้เราอาจจะแปลได้ไม่เยอะนะ เพราะว่าแบบ quest มันยาวมาก <laughs> quest ในการอ่านมันยาวมากเลยนะ เมื่อกี้เราเอาเหล้ามาให้ยูนิโกะนะ โอเค quest เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว เกมนี้คือแบบแปลยาวมากเลยนะ ถ้าเราจะแปลเนี่ย บอกเลยว่ายาวมาก ตอนนี้เราเดี๋ยวเราไปนอนกันดีกว่านะ แค่กลับมาหมู่บ้านก็มืดแล้วเนี่ย วิ่งกลับไปนอนก่อนดีกว่า นอนที่บ้านของเรา บ้านเราอยู่นี่เนี่ย บ้านเราไกลมากเลยนะ <laughs> วิ่งกลับบ้านก่อนต้องกลับไปนอนแล้วเนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมี quest ต่อนะ quest ของยูนิโกต่อ บ้านอยู่ไหนเนี่ย โหมืดมาก มืดแบบสุดๆไปเลย โอ้โหยังไม่ถึงบ้านอีกเหรอ บ้านเราอยู่ไกลแล้วเนี่ย หรือว่าเราสร้างบ้านไกลเกินไป <laughs> วันนี้จะถึงบ้านไหมเนี่ย จะได้นอนหรือเปล่า <laughs> บ้านไกลโคตรเลยสร้างบ้านไว้ไกลมากเลยนะ นั่นไงเราเจอบ้านเราแล้ว โอ้โหไกลมาก วิ่งมาจนมืดค่ำแล้วเนี่ย บ้านเราไกลโคตรเลย กลับมาถึงบ้านสักทีครับ อันนี้กับดักเราใช้เสร็จหรือยังเนี่ย กับดักอ๋อนี่ไงจับกระต่ายได้แล้วใช่ไหม จับกระต่ายได้แล้วโอเคเก็บของก่อน เก็บกระต่ายขึ้นมาครับ นี่แล้วก็เปิดขึ้นมาโอเคเรียบร้อย มันพังได้ด้วยนะ มันมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าพังได้อยู่นะ โอเค เข้าไปนอนก่อนดีกว่านะ เข้าไปนอนสักหน่อยครับ นอนให้เช้าข้ามวันไปเลย เช้าแล้วนี่นอนเร็วมาก <laughs> นอนจนเช้าเลยนะ เดี๋ยวเราเก็บของก่อน ของที่เราไม่ได้ใช้ตอนนี้พวกไม้เนี่ยยังไม่ได้ใช้นะ เก็บไปก่อนแล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเก็บอันนี้ไปด้วยดีกว่านะ อันนี้อะไรเนี่ย อันนี้280 บาทเลย อันนี้แพงมากเลยนะ เหมือนจะเป็นเหล้านะ เก็บไปก่อนแล้วกัน โอเค โอเค เก็บประมาณนี้นะ ตัวจะได้ไม่หนักมาก เรียบร้อยแล้วครับ เช้าวันถัดมาแล้ว ตอนนี้มี quest ให้เราไปคุยกับยูนิโกะอีกแล้วอะเดี๋ยวเราค่อยไปทำ quest แล้วกันนะ เราขอไปล่าสัตว์สักหน่อยดีกว่า นี่เจอกระต่ายเจอกระต่าย จะไปไหนกันกระต่ายเนี่ย กระต่ายจะไปไหนครับ วิ่งตามเอ้ย เจอกวางด้วย แต่กวางนี่เราน่าจะไล่ไม่ทัน <laughs> มันวิ่งเร็วแน่นอน นี่สับกระต่ายเลย เอ้ย ไปไหน จะหนีไปไหน นี่โอเคเรียบร้อยแล่เนื้อด้วยเดี๋ยวเราต้องหาอาหารมาบ้างนะเกมนี้เราสามารถเก็บของขายได้นะเอาไปขายให้พวกชาวบ้านได้แล้วเราจะได้เงินมาซื้อของ นี่เดี๋ยวเราแล่เนื้อก่อนแล่เนื้อกระต่ายแล่เนื้อมาก่อนเลย นี่โอเคเรียบร้อย มีอีกไหมมีกระต่ายอีกไหมแถวนี้ ต้องการเนื้อเพิ่มไม่นั่งไงเจอแล้วสองตัวเอ้ยตัวนี้ดีกว่าตัวนี้น่าล่ากว่าเยอะจะหนีไปไหนวิ่งเร็วซะด้วยสิตัวนี้ เอ้ยอย่าวิ่งหนีสิโดนแทงแน่เอ้ยเอ้ย เอ้ยโอ้โหแทงไม่ทัน <laughs> แทงโคตรช้าเลย เอ้ยอย่าวิ่งหนีแทงไม่ทันเนี่ยมันวิ่งเร็วโคตร เอ้ยถึงแล้วแทงเอ้ยโอ้แทงไม่ทัน <laughs> ไม่เอาแล้วเอากระต่ายดีกว่าไปไล่ซับกระต่ายดีกว่าง่ายกว่าเยอะเลยเฮ้ยหนีไปไหนนี่เรียบร้อยอุ้ย hunting level up แล้ว hunting level up ใช่ไหมอ๋อเทคโนโลยี level up นะอ๋อนี่ level up แล้วนะเราสามารถแบบเรียนรู้พวกธนูได้แล้วโอเค แล่เนื้อก่อนแล่เนื้อก่อนเราจะแล่เนื้อกระต่ายเดี๋ยวเราต้องเอาของไปขายด้วยเดี๋ยวเราต้องเก็บของป่าไปขายบ้างนะเราจะได้มีตังค์เอาไว้ซื้อของได้ในฤดูแรกนี่เราแบบถ้าจะรวยนี่คือแบบเราต้องเก็บพวกเบอร์รี่ไปขายนะไม่ก็แบบตัดไม้ไปขายพวกหอกนะ level up แล้วโอเค level up รัวๆเลยอันนี้ up ก่อน up ก่อน นี่โอเคเก็บเบอร์รี่ต่อมันก็ขายไม่ค่อยแพงนะเบอร์รี่มันเท่าไหร่นะจำไม่ได้แล้วเบอร์รี่เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อนี่เบอร์รี่นะเบอร์รี่มันขายได้ประมาณอันละ 0.2 อ่ะแต่เวลาไปขายรู้สึกว่ามันจะราคาลดลงอีกครึ่งหนึ่งนะน่าจะขายได้แค่ 0.1 บาทบอกเลยว่าราคาถูกมากนะเบอร์รี่แต่มันเก็บได้เยอะไงได้มา200กว่าอันแล้วเนี่ยเฮ้ยมันไม่หมดสักทีแล้วเนี่ยหมดยัง ตรงนี้มีอีกหมดยังเนี่ย โอเคหมดแล้วมั้งน่าจะหมดแล้วนะ โอเคน่าจะหมดแล้วเดี๋ยวเราเก็บเห็ดด้วยดีกว่าเฮ้ยตัวหนักเหรอเอ้าตัวหนักเฉยเลยตัวเราหนักนะเนี่ยตอนนี้เรากินเนื้อก่อนแล้วกันนะ นี่กินเนื้อจะได้ไม่หนักโอเคเรียบร้อยไปดีกว่าตัวหนักแล้วเนี่ยวิ่งกลับไปหมู่บ้านดีกว่าเราจะไปขายเบอร์รี่นะตัวเราหนักแล้วเนี่ยแบกเบอร์รี่จนตัวหนักเลย หมู่บ้านที่โคตรจะไกลเลยโอ้โห <laughs> เราคิดถูกคิดผิดเนี่ยที่เราสร้างหมู่บ้านไว้ตรงนู้นนะสร้างไว้ไกลมากเลยนะมันก็วิ่งลำบากเหมือนกันนะเวลาเราจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยวิ่งโคตรไกลเลยแต่มันก็ดีตรงที่เราอยู่ตรงกลางเลยนะเราอยู่ตรงกลางระหว่างหมู่บ้านทั้งหมดเลยนะมันก็มีข้อดีข้อเสียนะแค่ในช่วงแรกเราจะลำบากเพราะว่าหมู่บ้านนี้คือแบบหมู่บ้านเริ่มต้นของเราไงเราต้องมาบ่อยมากหมู่บ้านนี้เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับยูนิโก้ด้วยนะ quest ของเรามีพอดีเลยแต่ขอขายของก่อนได้ไหมขอขายเบอร์รี่ก่อนตัวนี้มีคนขายของอยู่ ผมขายของให้ครับเอ็ดวินเอาเบอร์รี่มาขายให้ครับเนี่ยมันขายได้แค่ 0.1 นะราคามันจะลดไปครึ่งหนึ่งอะได้มา23เหรียญนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยครับตอนนี้เรามีตังค์73เหรียญแล้วนะตังค์ไม่ค่อยเยอะพอมีแต่ไม่ค่อยเยอะนะเฮ้ยโอ้โหเบียดจัง <laughs> NPC นี่เดินเบียดมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับยูนิโก้ด้วยรับ quest นะ ยูนิโก้อยู่ในนี้เหรอนี่ไงเจอแล้วเจอตัวและเดินไปเดินมานี่หาตัวยากมาก quest เราอาจจะไม่ได้อ่านมากนะ quest นี่คือแบบเยอะมากคุยเยอะมากเลยนะ โอเคตอนนี้เดี๋ยวเราต้องไปคุยกับแซมเบอร์นะตรงนี้ต้องไปหาแซมเบอร์ตรงนี้แต่ไกลหน่อยนะเนี่ย คิดว่าเดี๋ยวค่อยดีกว่า <laughs> ค่อยไปทำทีหลังนะแซมเบอร์เนี่ยเดี๋ยวเราไปรับ quest บนนี้ด้วยดีกว่านะตรงนี้มันมี quest อยู่อะ quest ข้างบนนี้เราขี้เกียจไปหาแซมเบอร์แซมเบอร์นี่อยู่ไกลมากเลยมารับ quest รองก่อนดีกว่านะนี่ตรงนี้คนนี้ชื่อออวินนะอ่ะรับ quest มาก่อนออวินอายุ19เองเหรอแต่หน้านายดูโตนะเนี่ยนายดูแบบอายุมากกว่า19อีกนะเนี่ยคนนี้อ่ะรับ quest มาก่อน quest นี้ให้เราส่งไม้ให้นะ เอาไม้ไปส่งให้เด็กเรามีไม้อยู่แล้วใช่ไหมโอเคเรามีไม้อยู่1อันพอดีเลยนะ เอาไม้มาให้ครับนี่เอาไปเอาไม้มาให้เด็กโอเคเรียบร้อยเสร็จ quest แล้วนี่ quest ง่ายมาก quest นี้เราได้คุกกี้มาด้วยนะทำ quest นี้เนี่ยได้คุกกี้ราคาตั้ง40เลยนะ เอาไปขายได้เราสามารถมาทำได้ทุกวันนะ quest นี้รู้สึกว่ามันจะเป็น quest รายวันเราสามารถแบบมาปั๊มตังค์ได้ <laughs> มาขายคุกกี้ได้นะ หาเก็บเบอร์รี่ต่อดีกว่า แถวนี้มีเบอร์รี่อีกหรือเปล่าครับแถวนี้มันไม่มีเบอร์รี่อ๋อนี่ไงเจอเบอร์รี่แล้วนี่เก็บเบอร์รี่ก่อนเอาเบอร์รี่ไปขายที่ใกล้หมู่บ้านเลยนะเนี่ยเบอร์รี่ต้นนี้เก็บไปขายให้หมดเลยต้องการเงินครับเราจะเก็บแบบว่าไม่ให้เหลือเลยนะเบอร์รี่เนี่ยเดี๋ยวเราเก็บเห็ดด้วยดีกว่านะเห็ดมันราคาแพงเหมือนกันเห็ดขายได้อันละบาทเอามาเก็บมาให้หมดนี่มันเก็บของป่าขายชัดๆเลยนี่โอเคเรียบร้อยเมื่อกี้อะไร up มาหรือเปล่า skill up อ่ะ skill hunting เรา up มาแล้วนะนี่เราสามารถ up อันนี้ได้นะเราจะสามารถเห็นพวกเห็ดพวกอะไรได้นะเนี่ยเวลาเรากดเนี่ยมันจะเห็นนะมันจะเห็นของที่เราสามารถเก็บได้ตรงนี้เราเก็บได้ในเบอร์รี่ตรงนี้ด้วยโอเคตรงนู้นก็มีอีกนะเบอร์รี่มันเยอะจังแต่ตอนนี้ตัวหนักอ่ะขอไปขายเบอร์รี่ก่อนใน part แรกเราจะมาเป็นพ่อค้าขายเบอร์รี่กันเอ้ยเจอกระต่ายอ่ะเนี่ย จะไปไหนเจ้ากระต่ายโอ้เดินไว <laughs> พอดีว่าเราวิ่งไม่ได้แล้วเนี่ยเราตัวหนักมากเดี๋ยวกินเนื้อสักหน่อยแล้วกันนะจะได้แบบลดน้ำหนักหน่อย กินเนื้อเข้าไปนี่โอเคเรียบร้อยยังวิ่งไม่ได้อยู่ดีนะเนี่ยตัวโคตรหนักเลยเดี๋ยวของไปขายก็ตัวโล่งแล้วขายตรงนี้แล้วกันนะตรงนี้มีคนอยู่เอาของมาขายให้คนนี้แล้วกัน
How can I help you?
ซื้อของไหมครับซื้อเบอร์รี่หน่อยนี่เบอร์รี่เอามา200กว่าเนี่ย ขายไปเลยครับนี่โอเคเรียบร้อย มีตังค์เท่าไหร่แล้วเนี่ยเฮ้ยเรามี101แล้วนะเฮ้ยขายเห็ดด้วยดีกว่าเฮ้ยมาก่อนกลับมาก่อนขายเห็ดให้ก่อน ขายเห็ดด้วยนี่14อัน14บาท โอเคเรียบร้อย
See you soon.
เห็ดราคาดีมากเลยนะเนี่ยรู้สึกว่าเก็บเห็ดน่าจะดีกว่าเบอร์รี่ป่ะรู้สึกว่าเบอร์รี่มันได้น้อยนะเก็บเห็ดน่าจะขายได้ดีกว่าเดี๋ยวไปหาเก็บของขายต่อดีกว่าเราจำได้ว่าเราทิ้งไม้ไว้ตรงนี้นี่เดี๋ยวเราไม้มาทำหอกขายดีกว่านะหอกนี้มันขายได้อันละแบบโคตรแพงหอกเราจำได้ว่าขายได้อันละ10บาทอ่ะเดี๋ยวเราทำหอกขายดีกว่า ครับมาให้หมดเลย14อันขายหอกครับพ่อค้าขายอาวุธอันที่13แล้วโอ้โหครับโคตรนาน <laughs> ครับของนานมากเลยนะเนี่ยโอเคเรียบร้อยเอาหอกไปขายดีกว่าเราจำได้ว่าหอกขายแพงนะ เนี่ยหอกมันขายได้อันละ10บาทเลยนะเอาหอกไปขายครับเราจะรวยแล้วมีใครรับซื้อใกล้ๆไหมพอดีว่าไม่อยากเดินไกลนะหนักตัวมากเลยเนี่ยวันนี้มีคนรับซื้อของอยู่เดี๋ยวขายข้างบนแล้วกันนะบนนี้ใกล้ๆใกล้หรือเปล่าเนี่ยตรงนี้น่าจะใกล้กว่าเดี๋ยวไปขายตรงนี้แล้วกันเอาของมาขายให้ครับขายหอกให้ นี่คนนี้ นี่140 บาทเลยนะเนี่ย ขายไป ตอนนี้มีตังค์250แล้วโหรวย บอกเลยว่ารวยแล้วเนี่ย โอเคเรียบร้อย ขอบคุณมากครับสำหรับเงิน โอเค คิดว่าเดี๋ยว part นี้เราพอไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะ ค่อยเอาไว้ต่อกัน part หน้าดีกว่า ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้า ไปนะครับ บ๊ายบาย